ครับเฮหน่อยนะครับเฮ ได้ทุกคนครับ
บูชาของพื้นที่หมู่ที่2นะครับก็คือวัดบนเขื่อนนะครับ ตรงนี้ก็ ความเป็นมาก็100 กว่าปีนะครับ ตรงนี้ก็สันนิษฐานได้ว่าถ้าตั้งแต่บรรพบุรุษนะครับ ซึ่ง เป็นสิ่งที่ชาวบ้านเคารพบูชาอยู่นะครับ ตรงนี้เป็น จุดของวัดบนเขื่อนนะครับ ซึ่งจะมีพิธีกรรมทางพุทธศาสนานะครับ ก็คือชาวบ้านจะมาพร้อมกันในวันสงกรานต์นะครับ เสร็จแล้วก็หลังจากวันสงกรานต์จะเป็น วันทำบุญเดือน10นะครับ ซึ่งจะเป็นประเพณีรวมญาติรวมชาวบ้านนะครับ เป็นที่สักการะบูชาที่นับถือกันนะครับของ ชาวบ้านหมู่2บ้านเกาะยวนและก็ละแวกใกล้เคียงนะครับ
แล้วก็ช่วงสงกรานต์ก็มีการ ส่งน้ำพ่อท่าน ทุกๆช่วงสงกรานต์ค่ะ แล้วก็การส่งน้ำพ่อท่านก็ เขาจะนำน้ำมนต์จากที่การส่งน้ำพ่อท่านอะค่ะแล้วน้ำมนต์นั้นอะจะนำไปตบหัวนำไป ดื่มเพื่อเป็นสิริมงคล แก่ชาวบ้านแล้วก็ผ้าของพ่อท่านที่ได้เปลี่ยนจะเปลี่ยนทุกๆปีค่ะ และผ้าของพ่อท่านผ้าแดงเนี่ยค่ะ ทุกชาวบ้านก็จะนำแบ่งกันเพื่อไป บูชา บางคนก็พาไปผูกข้อมือให้ลูกหลาน เพราะถือว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ของชาวบ้านค่ะ
ครับเดี๋ยวก็เชิญทุกท่านได้สักการะบูชาซึ่งได้เตรียมดอกไม้ไว้ธูปเทียนนะครับ
แล้วก็ บางคนก็มีบนบานบนการได้บนบานศาลกล่าวต่างๆ
มีคำบูชา
ก็การบูชาต่างๆฮะ
มีคำบูชาไหม มีคำบูชาไหม
ไม่มี
วันนี้วันที่ 16นะคะ
คนเดียวคนเดียวคนเดียว คนเดียวนะ